คุยกันสารพันเรื่อง สาระและบันเทิง ใจบันดาลแรงกับข้อคิดและประสบการณ์จากแขกรับเชิญหลากหลายวงการ กับรายการทอล์คกัน ซันเดย์ ทุกวันอาทิตย์ ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่ม สวท FM 105 MHz
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วนะครับวันนี้รายการทอล์คกัน ซันเดย์ครับเย็นวันอาทิตย์ก็มาพบกันเป็นประจำในที่เดิมของเราครับ FM 105 MHz พิสุทธิ์วัฒนีห้วยแสนผมวรรณชัยจิตติวงศ์มารายงานตัวพร้อมกับสาระและแขกรับเชิญเรื่องของกระแสของสังคมเนื้อหาที่น่าสนใจเกี่ยวกับไอเดียเกี่ยวกับนวัตกรรมและเกี่ยวกับความคืบหน้าของภาคส่วนต่างๆโดยเฉพาะภาครัฐบาลที่ ให้การบริหารงานกิจการต่างๆในการดูแลคุณภาพชีวิตประชาชนดูแลสังคมดูแลเศรษฐกิจเป็นไปอย่างไรนะครับก็จะมีความหลากหลายในตัวอยู่แล้วสำหรับรายการของเราตลอดเกือบครึ่งชั่วโมงวันนี้ พิสุทธิ์วันนี้มีโอกาสดีนะจะได้คุยเรื่องท่องเที่ยวกันหน่อยเพราะว่าเข้าสู่ไฮซีซั่นอากาศเริ่มเย็นแล้วท่องเที่ยวที่ว่านั้นเป็นท่องเที่ยวที่น่าจับตามองมากเพราะว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อคำว่ายั่งยืนมาแล้วแต่ว่ามันจะมาผนวกกับคำว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะมีหน้าตาอย่างไร การท่องเที่ยวแบบยั่งยืนไทยมีศักยภาพแค่ไหนมีจุดเด่นอะไรและอยู่ในตำแหน่งแห่งที่ แบบไหนของโลกเนี่ยวันนี้พิสุทธิ์มีโอกาสดีนะที่จะได้ คุยกับแขกรับเชิญที่พิสุทธิ์เอง ทาบทามมาด้วยวันนี้ครับถือได้ว่าพิสุทธิ์ก็อยู่ในแวดวงท่องเที่ยวด้วยน่าตื่นเต้นเหมือนกันนะท่องเที่ยวยั่งยืนครับพิสุทธิ์
ใช่ต้องรอชมนะคะเทคหน้าเลยคุณตีไม่ควรพลาดเพราะว่าเต็มอิ่มกับ ผู้อำนวยการอปทที่พิสุทธิ์ได้รับเกียรติเชิญมาในวันนี้ก็เลยรู้สึกว่า ความรู้แน่นๆเต็มๆแน่นอนค่ะ
สีสันสุดสัปดาห์
คุณฟังครับเข้าสู่ไฮซีซั่นทั้งทีไม่คุยเรื่องท่องเที่ยวไม่ได้จริงๆปลายปีเป็นฤดูกาลท่องเที่ยว ประเทศไทยคือประเทศที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวสูงมากแต่ช่วงหลังๆเรามีนโยบายที่จะปูทางให้การท่องเที่ยวมุ่งไปสู่ความยั่งยืนวันนี้หน่วยงานที่ดูแลกำกับเรื่องการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนแล้วก็ส่งเสริมให้บรรยากาศการท่องเที่ยวไทยนั้นมีความยั่งยืน จะมาคุยกับเรานะครับเป็นผู้อำนวยการด้วยนะครับต้องขออนุญาตให้พี่สุดเองเนี่ยเป็นผู้ที่แนะนำท่านผู้อำนวยการ
ค่ะ
หน่วยงานนี้นะครับที่จะมาคุยกันกับเราในประเด็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนครับ
ค่ะก็คงเป็นไปไม่คงเป็นใครไปไม่ได้อะค่ะก็คือนาวาอากาศเอกอธิคุณคงมีค่ะผู้อำนวยการ อปทหรือ สำนักงานผู้อำนวยการองค์การสำนักบริหารพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนหรือตัวย่อๆนะคะอพท ค่ะ
ครับเรียกย่อๆดีกว่านะอพท
อปท
สวัสดีผู้อำนวยการนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมต้อนรับมายังรายการนะครับเป็นเกียรติมากเลยจะได้คุยเรื่องท่องเที่ยวแล้วท่องเที่ยวไม่ธรรมดาด้วยต้องยั่งยืนด้วยนะโอ้เที่ยวก็ดีแล้วเที่ยวก็สร้างรายได้แล้วแล้วยั่งยืนอีกเนี่ยมันก็ยิ่งดีต่อสิ่งแวดล้อมสังคมไปด้วยผู้ในการเล่าถึงภารกิจก่อนขั้นแรกทำความรู้จักก่อนเนาะว่าอพทเนี่ยเป็นหน่วยงานที่มีจุดประสงค์เพื่อที่จะดูแลด้านไหนอย่างไรเรื่องการท่องเที่ยวของไทยครับท่านผู้อำนวยการ
ใช่
ครับก็ <clears throat> สวัสดีครับ นาวาอากาศเอกอธิคุณคงมีนะครับ ผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน สถานะเราเป็นองค์การมหาชนนะครับ เป็นหน่วยงานรัฐประเภทหนึ่ง ซึ่งอยู่ภายใต้กำกับดูแลของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ท่านสุรวงษ์เทียนทอง ก็บทบาทภารกิจก็เป็นเรื่องของหน่วยงานที่จะเป็นโซ่ข้อกลางในการพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนในพื้นที่เป้าหมายนะครับ ก็คือเราทำเฉพาะในพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนั่นเอง ไม่ได้ทำทั่วประเทศนะครับในพื้นที่พิเศษเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ถูก
ครับ
โฟกัสหรือถูกกำหนดมาจากรัฐบาลว่าอยากจะให้พัฒนาหรืออยากจะให้เกิด อยากจะให้มี อยากจะให้ไปดำเนินการเรื่องอะไรนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของนโยบายเป็นหลักนะฮะเช่นอยากจะเพิ่มและกระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่นในพื้นที่พิเศษ จะมีวิธีการมีเครื่องมือ ไปดำเนินการอย่างไร หน่วยงานเราก็จะเป็นคนกลางในการที่จะระดมทุกภาคส่วนเนี่ยไปร่วมกันขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้ามองสถานะในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอปท.ก็จะเป็นหน่วยงานต้นน้ำในด้าน supply side ครับ กรมการท่องเที่ยวก็จะเป็นราชการอยู่กลางน้ำก็เป็น regulator เรื่องระเบียบเรื่องข้อบังคับเรื่องกฎหมายนะครับททท.ก็จะเป็นฝ่ายการตลาด
ครับ
ซึ่งจะกวักมือคนเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยทำยอด
อืม
จำนวนทำยอดรายได้ตามเป้าหมายของรัฐบาลนะครับ นี่เป็นภาพรวมสั้นๆครับ
ค่ะทราบข่าวมาว่าปี 2567 ที่กำลังจะสิ้นสุดของเดือนธันวานี้
อ่าโอเคเรียกว่าแบ่งแยก
มีผลการดำเนินงานที่รู้สึกประสบความสำเร็จมากมายค่ะผอ.ค่ะช่วยเล่ารายละเอียดตรงส่วนนี้ได้แบบคร่าวๆหน่อยค่ะ
ครับก็ การทำงานของอปทเนี่ยมันจะ ยึดเป็นผลงานของอปทเองเนี่ยค่อนข้างยากครับเพราะเราเป็นหน่วยงานซึ่งไปประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการรวมถึงภาคประชาชนด้วยภาคเอกชนด้วยมาร่วมกันทำนะครับเพราะงั้นภาพรวมของการดำเนินการเนี่ยเราจะไปวัดความสำเร็จและความยั่งยืนที่เป็นไปตามเป้าหมายของรัฐบาลเนี่ย
อืม
เราวัดค่อนข้างยากนะฮะแต่เราก็ไปเจอกับหน่วยงานหนึ่งซึ่ง ได้รับการยอมรับในระดับสากลนะครับก็คือสภาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกที่เราเรียกว่า Global Sustainable Tourism Council
อืม
อืม
เขาก็จะมี criteria ในการดำเนินการพัฒนาไปสู่ความยั่งยืน อยู่ 4 มิติด้วยกันนะครับใน 4 มิติเนี่ยเราก็นำมาใช้ มาปรับใช้กับประเทศไทย นะครับก็ภายใต้การดำเนินการของ Global Sustainable Tourism Council เนี่ย เราเรียกสั้นๆว่า GSTC แล้วกันครับซึ่งต่อไปในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเราจะรู้จัก
ค่ะ
คำนี้เป็นอย่างดีนะครับเพราะ well known มากก็คือ มี member อยู่ตั้งถึง 90 กว่าประเทศนะครับแล้วก็มี ประมาณ 500 กว่าองค์กรที่เป็น member เป็นสมาชิกของจากทั่วโลกนะครับเราก็เป็นหนึ่งในนั้นในภาพของหน่วยงานรัฐ นะครับในการทำงานของอปทเนี่ยเราก็จะไปร่วมกับภาคีเครือข่ายตั้งแต่ชุมชนมหาวิทยาลัยเอกชนภาครัฐหน่วยงานที่เป็นเจ้าของแหล่ง นะครับที่เราเรียกว่า DMO หรือ Destination Management Organization เนี่ยร่วมกันว่าทำอย่างไรให้เกิดการ
ครับ
เพิ่มและกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนท้องถิ่น ครับโดยหลักพื้นฐานบนความยั่งยืนที่สมดุลในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมเศรษฐกิจ
อืม
และก็สิ่งแวดล้อม นะครับซึ่งวัดยากวัดค่อนข้างยากนะครับแต่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็พยายามหาว่าเอ๊ะเราจะวัดยังไงให้
ครับ
มันดูแล้ว มองภาพปุ๊บก็เห็นได้ชัดเลย
อืมวัดยากนะยั่งยืน
นะครับในเรื่องของความยั่งยืนเพราะงั้นสิ่งที่อบตทำก็เลยนำเกณฑ์ของ
อืม
GSTC นี่มาใช้ผมนำเรียนให้ฟังคร่าวๆว่า
ครับ
GSTC คืออะไร GSTC ก็คือหน่วยงานหนึ่งซึ่ง ออก ระบบรับรองมาตรฐานความยั่งยืนของโลก นะครับเราเรียกว่าสภาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกแล้ว
อืม ครับ
ภายใต้ร่มของ GSTC เนี่ย มีแบรนด์ต่างๆหรือมีบริษัทลูกนั่นเอง มีแบรนด์ต่างๆเช่น Vario เช่น EarthCheck เช่น Travel Light
ครับ
Quality Coast แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือ Green Destination ซึ่งอปทนำมาใช้ในการดำเนินการอยู่เพราะงั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันจะตอบโจทย์ Green Destination นั่นเองนะครับ การประสบความสำเร็จในเรื่องการทำงานของ Green Destination ทำอย่างไรนะครับเรามองว่าการได้รับรางวัล เป็น ผลผลิตของการพัฒนาที่เป็นระบบ ที่ถูกวางแผนและดำเนินการร่วมกันอย่างเป็นระบบนะครับเพราะงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 67 เนี่ยหนึ่งในความสำเร็จนั้นก็คือการได้รับรางวัลมาตรฐานของ Green Destination นั่นเองที่เราเรียกว่า Green Destination Top 100 Story ซึ่ง 100 แหล่งของโลกที่เกิดความยั่งยืน บนพื้นฐานของความยั่งยืนเนี่ยใน criteria พื้นฐานของ GSTC นะครับเราก็มีอยู่ถึง 4 แหล่งท่องเที่ยวด้วยกันนะครับในปี 67 ที่ผ่านมานะฮะก็ประกอบด้วย
โอ้ ครับ
เวียงภูเพียงแช่แห้งครับที่จังหวัดน่าน
อืม
นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จังหวัดน่านอยู่ในพื้นที่พิเศษของอปทเรานำประเพณี เขาเรียกว่าอะไรหกเป็งนะฮะ
ครับ
ประเพณี วันหกเป่งก็คือวันเพ็ญเดือนหกนั่นเองนำมารื้อฟื้นเพราะมันกำลังจะหายไปชุมชนและนักท่องเที่ยวรวมถึงเจ้าของแหล่งเนี่ยเขาก็
อืม
concern เรื่องพวกนี้นะฮะอปทก็เลยเข้าไปร่วมกับทุกภาคส่วนตั้งแต่วัดเลยครับร่วมกันทั้งหมด
โอ
ก็มาทำให้เกิดขึ้นแล้วก็ส่ง
้
best practice เรื่องนี้เข้ารับการประกวด นะฮะใน15ข้อแรกก็ผ่านเกณฑ์นะครับเขาก็ประกาศให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวยั่งยืน100แหล่งของโลก
อืม
นะครับทุกปีเขาจะประกาศครับว่ามีที่ไหนบ้างในโลกนี้
อืมครับ
ที่ประสบความสำเร็จและได้รับรางวัลนี้ เวียงภูเพียงแช่งก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเมืองอันที่สองก็คือเมืองโบราณอู่ทอง
ครับ
อืม
โอ
เมืองโบราณอู่ทองก็ได้รับรางวัล
้ อันนี้ผมชอบไปอืม
ใช่ครับ Green Destination Top Rated Story อันนี้ ในเรื่องของ Destination Management ก็คือการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยว นะครับอาจจะใช้คำว่า
ครับ
Reset and Recovery ก็ได้ เพราะแหล่งท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นใหม่นั้นของอู่ทองนะครับเกิดจากการที่นำเหมืองเก่านะครับที่เสื่อมโทรมเป็นสภาพเสื่อมโทรมแล้วมาพัฒนาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่แล้วได้รับความนิยมขึ้นมาเราก็เลยนำ
อืม
best practice เรื่องนี้ไปทำ ไปเสนอให้กับ Green Destination พิจารณานะครับเขาได้รับรางวัลมาอันนี้เป็นเมืองที่สองแหล่งท่องเที่ยวที่สองนะครับแหล่งท่องเที่ยวที่สามก็เป็น
ครับ อืม ครับ
เมืองเก่าสงขลา
อืม
นะครับเมืองเก่าสงขลาก็
อืม
เดิมเนี่ยเมืองเก่าสงขลาก็พยายามที่ อยากจะเป็นเมืองมรดกโลกนะครับแต่ criteria ของความเป็นมรดกโลกนี่ค่อนข้างจะเข้มงวดเข้มข้นมากนะฮะกว่าที่จะ
ครับ
ประสบความสำเร็จได้นี่ค่อนข้างยากนะครับสิ่งหนึ่งที่เรามองว่าเมืองเก่าสงขลาเนี่ยน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ well known ในอนาคตเนี่ย ก็คือการที่จะต้องได้รับการรับรองให้เป็น Green Destination ก่อนอปทก็เลยเข้าไปร่วมกับชุมชนในพื้นที่นะครับให้เขามามีส่วนร่วม
อืม อืมอืม
ถนนนครนอกนครในถนนนางงามพวกนี้นะครับ มันก็จะมีชุมชนดั้งเดิมอยู่
ครับ
เช่น
อืมเป็นเอกลักษณ์นะ
มัสยิดเก่า แล้วก็ใช่ครับรถเก่าๆถนนเก่าๆเมืองเก่าๆนะครับเราก็นำชุมชนเข้ามาร่วมก็เป็น
ครับ อืม
แหล่งท่องเที่ยวซึ่งได้รับความสนใจมากณปัจจุบัน นะครับยอดจำนวนผู้ไปท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มเป็นทวีคูณรายได้รวมถึงร้านอาหารต่างๆเมืองเก่าสงขลาก็เลยเกิดเป็นเมืองที่มีชีวิตขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้ก็เราก็นำเสนอไปทาง
ครับผม
Green Destination เขาก็รับรองให้นะครับเป็นหนึ่งใน100แหล่งของโลกนะฮะเมืองที่สามก็เป็นเชียงคานนะครับ
เมืองที่สี่ใช่ไหมครับ
เชียงคานเนี่ย เมืองที่สี่เมืองที่สี่ขออภัยนะฮะ
ผู้บัญชา อ่าเชียงคาน
เมืองที่สี่เชียงคานเนี่ยเชียงคานได้รับรางวัลในระดับเหรียญรางวัลแล้วซึ่งสูงกว่า
อืม
top 100นะครับซึ่งสูงกว่า
ครับ
top 100ไปแล้วแต่ว่าในความเป็น
อืม
ได้รับเหรียญรางวัลเนี่ยมันจะได้รับรางวัล top 100ไปโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
นะครับแต่ต้องมี
อืม
best practice ในการแก้ปัญหาเรื่องความยั่งยืนเนี่ย หนึ่งเรื่องเสนอให้ Green Destination พิจารณาเราก็เสนอเรื่องการกระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่นให้กับ Green Destination พิจารณา นะครับด้วยการทำ คูปองอาหารเช้า อันนี้น่าสนใจมาก
โอ้
น่าสนใจมากนะครับก็คือเชียงคานมันเป็นถนนคนเดินใช่ไหมฮะแล้วก็มีโรงแรมที่
ใช่
เล็กๆโรงแรมส่วนใหญ่จะเป็นโรงแรมขนาดเล็ก
โฮมสเตย์นี่นะ
ใช่ครับเป็นโรงแรมขนาดเล็กแล้วก็เป็นของชุมชนเดิมๆนะครับทีนี้การดำเนินการต้อนรับนักท่องเที่ยวในเรื่องของการบริการอาหารเช้าบางอย่างก็ต้องทำเองบางอย่างก็
อืม
เกิดปัญหาขึ้นมามากมายเกิดฟู้ดเวสเกิดอะไรต่างๆเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนักท่องเที่ยวเยอะแล้วคนที่อยู่ที่นั่นได้อะไร
อืม
อบตก็เลย
ครับ
ไปร่วมกับภาคีในเครือในพื้นที่นะครับร่วมกันคิดเรื่อง ทำไมไม่ให้ เจ้าของโรงแรมหรือเจ้าของโฮมสเตย์เจ้าของอะไรต่างๆเนี่ย เขาสามารถกระจายรายได้ไปสู่ พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในพื้นที่เชียงคานได้
อืม
ก็เลยเกิดไอเดียคูปองอาหารเช้าขึ้นมา เพราะงั้นทุกคนที่ไปพักที่โรงแรม ที่เชียงคานนะครับก็จะได้รับคูปองอาหารแล้วก็ไป walk in ไปเดินถนน
โอ
เลือกซื้อกินได้เองเลย
้
อันนี้ทาง
โหน่าสนุกมากอื
Green Destination ชอบมากนะครับเขาก็เลยให้เป็น
ม ครับ
top 100เป็น แหล่งที่สี่ครับ
ครับผม
อ๋ออันนี้คือทา
อันนี้
สี่
งอบทเป็นคนเข้าไปร่วมกับชุมชนเพื่อจัดแคมเปญจัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะผอคะ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
อืม
โอ
ครับคือเราต้องแก้ปัญหาให้เขาอะครับก็ว่า
้ดีจัง
ครับ
ชาวบ้านเนี่ยหรือคนในท้องถิ่นเนี่ยเขาไม่ปฏิเสธว่ามีการท่องเที่ยวเข้ามาและรายได้มันดีขึ้นหรือเศรษฐกิจมันดีขึ้น
ใช่
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาได้รับอะไร เขา
อืม
อืม
ควรแชร์ benefit เขาควรได้รับ
อืม
เขาควรได้รับนะครับเพราะงั้นแทนที่เขาจะขายได้เฉพาะตอนเย็นนะฮะเช่นโจ๊กเช่นต้มเลือดหมูเช่นข้าวเปียกเช่นอะไรต่างๆเนี่ยฮะร้านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
ครับ อืม
นักท่องเที่ยวสามารถ ตื่นเช้ามาแล้วก็เดิน walk in เข้าไปโดยรับคูปองจากโรงแรม
อืมดีจัง ค่ะ
แล้วไปกินนั่นคือการกระจายรายได้สู่ ร้าน local อย่างแท้จริงครับ
อืมนะครับ
โอ้ดีจังเลย
เป็น
ครับผม
เป็นเป็นรูปแบบการท่องเที่ยวที่จะบอกว่าแก้ไขปัญหาที่เรากังวลมานานเหมือนกันพี่สุดครับผู้ในการก็
ค่ะ
ใช่
คือว่า
อืม
เขาบอกว่ากันว่าภาคการท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นภาคที่จะถูกขูดรีดจะเสียหายจะเสื่อมโทรมทีละเล็กทีละน้อยแน่นอนรายได้ที่สร้างขึ้นมาแต่ว่าความเสื่อมโทรมมันก็จะเกิดขึ้นมันไม่เหมือนกับภาคอุตสาหกรรมที่อาจจะ
อืม อืม
เครื่องไม้เครื่องจักรมันอาจจะเสื่อมราคานิดหน่อยมันอาจจะซ่อมบำรุงได้แต่ว่าการท่องเที่ยวนี่บางครั้งมันอะไรที่มันเสื่อมเสียไปเนี่ยมันเอากลับคืนยาก แต่ทีนี้ถ้า
อืม
มันกลับคืนยากครับ
เป็นแนวทางการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนในรูปแบบนี้เนี่ยเราทำให้มันเสียหายน้อยที่สุดหรืออาจแทบไม่เสียหายเลยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ยังเป็นมิตรกับชุมชนด้วยเป็นไปในทางที่อนุรักษ์ของดีเอาไว้แล้วก็ต่อยอดของที่จะนำรายได้และมูลค่าเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นเส้นทางที่เมืองไทยน่าจะ จับตามองเยอะเลยนะครับท่านผู้อำนวยการ
<laughs>
แล้วเส้นแล้วเออ
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้เป็นต้นแบบที่ดีครับที่สำคัญก็คือวิถีชีวิตและวัฒนธรรมเขาก็ยังเหมือนเดิม ไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ อืม
จากเดิมมากนะครับ
อืม
ก็คือตัว
ครับ
wording จริงๆก็คือการดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมใช่ไหมคะผอคะ แล้ว
ให้ได้รับประโยชน์
ให้ได้รับประโยชน์สูงสุด
ให้ได้รับประโยชน์
ให้ได้รับประโยชน์ด้วยนะครับ
ไม่ได้มีผู้จะมาฉวยโอกาสหรือภาคธุรกิจต่างๆที่เข้ามากอบโกย เป็นพิเศษในทำนองนี้คือต้องให้ชุมชนได้มาก่อนเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์
คือไม่ใช่ว่าได้เฉพาะผู้ประกอบการ ธุรกิจนำเที่ยวหรือผู้ประกอบการโรงแรม
ครับ
เจ้าของแหล่ง
อืม
ก็คือชุมชนในพื้นที่จะต้องได้รับประโยชน์ถ้าเราแชร์ benefit เรื่องนี้ได้นะครับเชื่อว่าแหล่งท่องเที่ยวนั้นจะได้รับความร่วมมือและเกิดความยั่งยืน
อืม
อืม
คือตรงนี้เป็นต้นแบบในปี2568ไหมคะผอคะในมุมในสิ่งต่างๆตัวชุมชนต้นแบบหรือชุมชนต่อยอดในการที่เราจะนำพาไปที่2568นอกจากสิ่งต่างๆที่
ใน
มันมีผลสำเร็จในเรื่องรางวัลต่างๆปี 2568เนี่ยเราจึงมีแนวทางในการนำชุมชนที่ได้รับรางวัลแล้วไปต่อยอดยังไงต่อคะในปีหน้าเนี่ย
ปีหน้าเราก็ เป็นไปตามหลักการนะครับหลักการที่เราวางไว้ก็คือว่าในพื้นที่พิเศษเนี่ย จะเป็นต้นแบบแล้วก็จะ ให้ ชุมชนอื่นที่อยากทำท่องเที่ยวนอกเหนือจากพื้นที่พิเศษนะครับเข้ามาเรียนรู้ แล้วอปทจะเป็น
ครับ
คนดำเนินการเป็นคนกลางให้ในการที่ประสานทั้งหมดเลย
อ่า
เพื่อเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับนำเข้ามาดูว่าจริงๆแล้วการบริหารจัดการเรื่องนี้ทำอย่างไรทำอย่างไร นะฮะ สำคัญก็คือว่าวัฒนธรรมที่เขามีดำรงมีอยู่เนี่ยจะต้องอยู่จะต้องไม่หายไปไอ้ตรงเนี้ยบางแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
อืม
พอนักท่องเที่ยวเข้าไปเยอะๆเนี่ยวิถีชีวิตเปลี่ยน
ครับ อืม
วัฒนธรรม เดิมๆเปลี่ยน
กระทบเยอะนะครับ
ใช่เช่นเชียงคานเนี่ยเมื่อมันเคย จะหายไปก็คือการตักบาตรข้าวเหนียว การตักบาตรข้าวเหนียว
อ๋อ
อ่า
นะครับก็ตอนหลังก็จะกลายเป็นใส่โค้กใส่
ครับ
นมใส่ ถุงแกง
อ่ะ
อืม
ใส่อะไรต่างๆแต่จริงๆแล้ววิถีดั้งเดิมก็คือใส่เฉพาะข้าวเหนียวฮะ
อืมอืมอืม
อืมอืม
เขาเรียกตักบาตรข้าวเหนียว
ครับ
อปทก็เลยไปร่วมกับ ผู้ประกอบการร่วมกับภาคีเทศบาลท้องถิ่นทั้งหมดเลยบอกว่าเราควรจะอนุรักษ์นำเรื่องนี้กลับมาเขาก็เห็นด้วยนะครับแล้วก็เอามาเป็น กิจกรรมการท่องเที่ยวผนวกกับรูทการท่องเที่ยวไปเลยซึ่งก็ได้รับรางวัลมาเมื่อปีที่ผ่านมา ครับ
อืม
อ่า
แล้ว
อืม
ค่ะ
ครับ
ในพื้นที่อื่นๆอย่างสมมติว่าเชียงคานเราไปรื้อฟื้นเรื่องวัฒนธรรมแล้วก็ได้รับรางวัลยังมีพื้นที่อีกหลายๆพื้นที่ไหมคะผอคะในปี2518ที่กำลังจะถึงอีกไม่ถึงเดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ยเรากำลังจะพุ่งเป้าไปที่จุดไหนแล้วให้กระจายรายได้สู่ชุมชนแบบไหนที่จะทำให้รู้สึกว่า เรา มีความยั่งยืนตรงจุดที่เรากำลังทำอยู่เป็นพันธกิจหลักของอปทอะค่ะ
ครับจริงๆแล้วก็เราตามที่นำเรียนก็คือเราทำเฉพาะในพื้นที่พิเศษนะครับเพราะงั้นเราก็จะต้องเล็งในพื้นที่พิเศษไว้ก่อนเพื่อเป็นต้นแบบให้นะครับถ้าเป็นลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาก็ผมกำลังดูอยู่ที่เกาะหมากที่พัทลุงนะครับ
ครับ
อ๋อ
กับทะเลน้อยกับทะเลน้อยว่าเอ๊ะมันเมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
จะเกิดกิจกรรมการท่องเที่ยวใดที่มันยังคงความเป็นทะเลน้อยอยู่หรือคงความเป็นเกาะหมากจังหวัดพัทลุงอยู่
อืม
นะครับในวิธีการ
อืม
อย่างน้อยก็เป็นเรื่องของการปล่อยกุ้งปล่อยปลาปล่อยอะไรก็แล้วแต่ที่ให้มันเติบโตในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาก็เป็นวิถีชีวิตหนึ่งเช้าก็ไปหาปลาเช้าก็ไปหากุ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็จะเอากิจกรรมพวกเนี้ยมาผนวกกับ
อืม อืม
กิจกรรมการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยว ไปดำเนินการไปเที่ยวไปชมว่างั้นเถอะนะฮะแล้วก็ไปลงมือทำเอง
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็ที่ เมืองเก่าสุโขทัยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมาย นะครับหนึ่งในเป้าหมายที่อยากจะ ทำให้ได้ระดับเหรียญรางวัล นำเรียนอย่างนี้ก่อนครับ
อืม
top 100เนี่ยมันเป็นเกณฑ์พื้นฐานในการก้าวไปสู่ความยั่งยืน นะครับ15ข้อ30ข้อ ครั้งที่2ต้อง 30ข้อนะครับ
ครับ
ครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเราจะบอกว่าเราเกิดความยั่งยืนเนี่ย เราจะต้องทำให้ได้ 60% ของเกณฑ์ทั้งหมด จะได้เห
โอ้โห
อืม
รียญบรอนซ์นะครับถัดมาก็จะเป็น silver ถัดมาก็จะเป็น gold ถัดมาก็จะเป็นแพลทินัมแล้วก็ accredit ก็คือ accredit ก็คือเป็น สถานที่ที่ประกาศเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนแล้ว นะฮะแต่ยากมากนะครับยากมากยากมาก
ท้าทายนะ
ตอนนี้เราครับถ้าเกิดว่าใน
ใช่ท้าทายจริง
<laughs> ถ้าเกิดในประเทศไทยในอาเซียนแล้วกัน ในอาเซียนประเทศไทยเป็นประเทศแรกและก็ประเทศเดียวที่มีเหรียญรางวัล ก็คือเชียงคาน้
โอ
เหรียญเงินนะครับแล้วปีเนี้ยเพิ่งประกาศหมาดๆไม่นานนี้เรากำลังจะไปรับรางวัลที่ชิลีอยู่นะครับก็คือ
ครับ ปลอดภัยเลยอืม
ๆว้าว
ในเวียงที่น่านได้รางวัลเหรียญทองครับ
โอ้โห
ได้รางวัลเหรียญทอง
โอ้เหรียญทองนะนะ
หนึ่งเดียวในอาเซียนและก็เป็นประเทศที่สามในเอเชีย
ครับ เอเชียโอ้โหน่าภูมิใจมาก
ค่ะ ตรง
<laughs> รองจากไต้หวันและก็ญี่ปุ่นครับ
อืมนะครับ
ค่ะตรงนี้เป็นโอกาสไหมคะผอคะโอกาสในสิ่งที่ตอนนี้เราไปอยู่ในเวทีของอาเซียนเวทีที่เราสามารถจะผลักดันในมุมต่างๆที่ไม่ใช่แค่พื้นที่พิเศษละเพราะว่าบทบาทตรงส่วนนี้เราสามารถผลักดันให้ได้รับรางวัลระดับสากลอย่างเงี้ยตรงส่วนนี้ผอสามารถที่จะในที่สุดแล้วเนี่ยเรา
ครับ อืม
จะผลักเขาไปอีกจุดจุดหนึ่งได้ไหมคะ ในเขาเรียกในเชิงนโยบายอะ
ในพื้นที่อื่น ในพื้นที่อื่นใช่ไหมครับจริงๆแล้วมัน
ใช่พื้น
โดยหลักการขององค์การมหาชนนะครับเรา
ค่ะ
ไม่ได้เป็นราชการไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจเราเป็นเหมือนหน่วยงานถ้าเป็นทหารก็จะเป็นหน่วยรบพิเศษ
อ่าเห็นภาพเลย
อ่าเราเข้าไป ลุยก่อนฮะเราเข้าไปลุยลุยจนพอในพื้นที่เนี่ยสามารถ maintain ได้แล้วเนี่ยเราก็จะถอยเพื่อให้หน่วยงานที่ทำหน้าที่จริงๆเนี่ยเขาได้ทำต่อ
อืม
อืม
ก็เหมือนหน่วยรบพิเศษเข้าไปรบก่อนแล้วก็ให้หน่วยงานทหารราบหรือหน่วยงานหลักเนี่ยเข้าไปคุมพื้นที่ประมาณนี้ครับหลักการคล้ายๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราจะขยายตัวทั้งประเทศเนี่ยโอกาสที่จะเป็นไปได้ก็ถามว่าทำได้ไหมแต่ว่ามันจะกลายนะฮะหน่วยงานมันจะกลายที่ไม่ใช่เป็นองค์การมหาชนไป
มีความคล่องตัวกว่าเนอะ อืม อืมอืม
อ๋อ
ถ้ามีเฉพาะบางจุดบางโฟกัส เนี่ยก็สามารถทำได้รัฐบาลมีนโยบายมาบอกว่าอยากให้
อืม
ไปพิสูจที่นี่ให้ประสบความสำเร็จ เราก็ทำได้ครับแต่ว่าถ้าทำทั่วประเทศเนี่ยทั่วประเทศคงทำไม่ได้ครับที่สุดแล้ว
อืม เอาเป็นจุดๆไปก่อน ครับ
อ๋อ
แต่ว่า
ครับครับ
ค่ะ
เราได้โน้ตฮาวได้ให้อะไรได้ประสานมาเราก็จะจัดทีมให้ได้ครับ
งั้น
ครับ
ประมาณ
ก็ตอนนี้ก็คือเชิงนโยบายนะคุณตีเชิงนโยบายที่ทางภาครัฐอาจจะบอกอย่างเหมือนอย่างที่ผอพูดแต่ว่าตรงจุดนี้ขอให้ทางอปทเข้าไป
ก็สมเหตุสมผล ครับ
เขาเรียกอะไรเข้าไปเป็นหน่วยทหาร
เข้าไปพัฒนาเข้าไปพัฒนา
เข้าไปพัฒนา
หน่วยรบพิเศษ
เข้าไปเป็นหน่วยงานกลางในการประสานอำนาจของทุกภาคส่วนก็ได้ครับ
อ่า ครับครับ
ค่ะ
อืม
คือในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่คล่องตัวด้วยเนาะ คือใช้ความคล่องตัวให้เป็นประโยชน์ก็เข้าไปไม่ต้องเสียเวลาในการดำเนินกระบวนการเอกสารการอนุมัติอะไรแล้วก็เข้าไปก่อนเลยไปเห็นปัญหาก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยปูทางไปสู่หน่วยงานที่พร้อมที่จะเข้าไปสนับสนุนแบบเต็มตัวอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ ถูกต้องครับ
แต่ก็ถือได้ว่าเป็นภารกิจที่สำคัญมากๆเลยนะเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่รอไม่ได้แล้วต้องเข้าไปเห็นในรายละเอียดจริงๆอย่างรวดเร็ว
ท้าทาย ใช่
โอ้ถือได้ว่าอปทนี่มีภารกิจสำคัญมากๆเลยนะแล้วโดยเฉพาะช่วงเวลาที่ภาคการท่องเที่ยวเรามีความสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยอย่างมากช่วงหนึ่งเลยช่วงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เห็นว่าการปูทางไปสู่การท่องเที่ยวที่เราจะมีภูมิคุ้มกันมีความยั่งยืน
อืม อืม
ไม่ให้มันมีความเสื่อมเสียหรืออาจจะสร้างประโยชน์ให้มากที่สุดให้แก่ชุมชนเนี่ยเป็นภารกิจที่จำเป็นจริงๆในแง่ของเมืองไทยแน่นอนผมเชื่อว่าน่าจะมีเหรียญทองมากกว่านี้นะพี่สุดนะน่าจะมี
อืม
เมืองที่มีศักยภาพที่พร้อมที่จะเผยโฉมได้มากกว่านี้อีกผมเชื่อว่าปีถัดๆไปเนี่ยน่าจะได้เห็นกันเพิ่มเติมทีนี้ในแง่ของผู้ที่มาเที่ยวล่ะครับ
<laughs>
ผู้อำนวยการมองยังไงว่าตอนนี้กระแสการท่องเที่ยวที่เข้าไปเป็นมิตรกับชุมชน เข้าไป สร้างประโยชน์ให้ชุมชนเข้าไปสัมผัสความเป็นชุมชนดั้งเดิมจริงๆที่มีทั้งประวัติศาสตร์วิถีชีวิตวัฒนธรรมที่ยังคงเป็นแก่นสารอยู่เนี่ยนะครับ ในที่นี้เนี่ยกระแสตรงนี้ท่านผู้อำนวยการมองว่า มันสอดรับกับในแง่ supply ของเราที่เราพยายามปูทางตรงนี้ไหมในแง่ของ demand เขามองกระแสการท่องเที่ยวตรงนี้ยังไงหรือว่าอาจจะมองว่าเป็นเรื่อง ไกลตัวไปไหมชุมชนไปหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ นักท่องเที่ยวทุกวันนี้เริ่มจะโหยหากันละ
อืมครับก็ เคยมีการทำสำรวจนะครับ 70%ของนักท่องเที่ยวนับปัจจุบันเนี่ย โหยหาเรื่องการท่องเที่ยวเพื่อความยั่งยืน โหยหาความท่องเที่ยว
โอ้ 70% เลย
ยั่งยืนใช่
ครับครับ
เนื่องจากว่ามองเห็นแล้วว่าหากเกิด ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมวิถีชีวิตวัฒนธรรมเนี่ยมันไม่เกิดความยั่งยืนและมันทำให้คนในอนาคตเนี่ยไม่มีความสุข
อืม
ครับ
ใช่ใช่
เราอยู่กับเทคโนโลยีเราอยู่กับไอทีเราอยู่กับ AI
อืม
ครับแต่สิ่งนั้นก็คือเราไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเองเพราะงั้นการโหยหา
อืม อืม
แหล่งท่องเที่ยวหรือวิถีชีวิตหรือสิ่งต่างๆที่ทำให้ตัวเองมีความสุขเนี่ย การท่องเที่ยวยั่งยืนเป็นหนึ่ง
ครับ
ในความต้องการของนักท่องเที่ยวที่เขาสำรวจมานะครับ
อืม
โอ้ครับ
ก็เชื่อว่า มันเป็นเทรนด์ที่ยังไปได้อีกยาวไกลนะครับเพราะว่าเราต้องช่วยกันรักษาเท่านั้นเอง
อืม ใช่ใช่
นะฮะ
แหมฟังแล้วรู้สึกถึงความสำคัญของคำว่ายั่งยืนนะพี่สุดพอเอามาผนวกกับการท่องเที่ยวแล้วมันจะนำประโยชน์ที่แท้จริงมาให้กับผู้ที่อาจจะได้รับผลกระทบที่สุดก็คือชุมชนประชาชนในท้องที่เป็นเรื่องใหญ่จริงๆที่เราจะต้องส่งเสริมให้ประชาชนกลุ่มนี้ประชาชนในท้องที่ชุมชนเนี่ยฉลาดในการใช้ประโยชน์แล้วก็รู้สึกว่าผลเสียหายนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากังวลไม่ได้น่ากลัวภารกิจอพทสำคัญมากฟังดูตรงนี้แล้วครับพี่สุด
ค่ะแต่ส่วนสำคัญที่สุดก็คือชุมชน บุคลากรหรืออะไรต่างๆจะต้องรับทราบรับรู้ว่าสิ่งที่อปทเข้าไปช่วยจัดการเป็นตัวประสานงานทั้งหมดไม่ว่าตั้งแต่ระดับผู้นำท้องถิ่นผู้นำในภาคของตัวภาครัฐในจังหวัดเอยหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันจะต้องเป็นมวลรวมเดียวกันนะคุณตีนะในที่สุดแล้วเนี่ยต้องรับรู้พร้อมกันเพื่อให้เดินทางไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ
ได้ถูกทาง ถูกจังหวะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็คือผลประโยชน์ที่ส่ง กลับลงมาให้กับชุมชน ท้องถิ่นนั้นๆโดยแท้จริงนะคะคุณตีเพราะว่าฟังจากทางผอแล้วเนี่ย
อืม
สิ่งต่างๆทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันคือการประสานสิบทิศเลยในการหน้าที่การทำงานของอปทเนี่ยเพราะฉะนั้นในการประสานงานจะต้องได้รับการร่วมมือนะจากทุกๆฝ่าย แล้วก็เข้าใจในบริบทเดียวกันว่าในการทำงานของอทคือต้องคือพยายามฟื้นฟูหรือพัฒนาไปในทิศทางที่ไปสอดรับกับการตลาด ระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกคุณตีคะ
ครับนั่นคือเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับรายการทอล์คกัน ซันเดย์ คุยกันเต็มที่เลยกับผู้อำนวยการแต่ยังไม่จบแค่นี้นะครับผู้อำนวยการจะอยู่กับเราอีกทีสัปดาห์หน้ามาคุยกันให้เพิ่มเติมให้เข้าถึงให้มากกว่านี้สำหรับอพทและการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนของไทยกับอนาคตที่จะมีต่อไปนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุยกันสารพันเรื่อง สาระและบันเทิง ใจบันดาลแรงกับข้อคิดและประสบการณ์จากแขกรับเชิญหลากหลายวงการ กับรายการทอล์คกัน ซันเดย์ ทุกวันอาทิตย์ ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่ม สวท FM 105 MHz